สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกล้อง Hero 5 Black นะครับ ซึ่งเป็นกล้องรุ่นใหม่ จาก GoPro นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็น่าจะพอทราบ กันอยู่แล้วนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ให้เราไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ว่ามาดูกันนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ตัวกล้องนะครับ เรามาดูข้างในกัน นะครับ อันนี้เป็น คู่มือ นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ก็จะมี สายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะเป็นสายชาร์จ แบบใหม่นะครับ เป็นพอร์ต USB-C นะครับ แล้วก็จะมี เมาส์นะครับ ไว้ติด หมวก กันน็อกหมวกจักรยานนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโค้ง นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ขนาดไม่เท่ากับของ Hero 4 Silver หรือ Hero 5 นะครับ ใครที่มีแบตเตอรี่รุ่นเก่าไม่สามารถใช้กับรุ่น Hero 5 Black ได้นะครับ พอถามกันมาเยอะเหลือเกินว่า แบตเตอรี่รุ่นเก่าใช้ได้ไหม ตอบเลยว่า ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่ตัวนี้ความจุอยู่ที่ 1,220 มิลลิแอมป์นะครับ เห็นเขาบอกว่าใช้ได้นานถึง 2 ชั่วโมงนะครับ กับ Hero 5 Black เนี่ยฮะ แต่ยังไม่ได้ test แน่นอนนะครับ ว่าได้หรือเปล่าที่เป็น 2 ชั่วโมงนะฮะ อันนี้จะมาดูที่ส่วนของตัวกล้องกันนะครับ ตัวกล้องนะฮะ ตรงนี้ ฐานตัวนี้ เป็นแบบใหม่นะฮะ ครับ เวลาจะออกเนี่ยต้อง ปลดยางตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะบีบออกได้นะครับ นะ ครับ เราจะบีบออกได้ นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ปลดเนี่ยฮะ ตัวเนี้ย มันกันไว้ครับ ไม่ให้บีบออกนะครับ อันนี้เราบีบออก ครับ เรียบร้อยครับ นี่ เจ้า GoPro Hero 5 นะครับ ข้างหลังเป็นทัชสกรีน นะครับ ข้างหน้าปุ่มไม่มีแล้ว นะครับ เอาออกไป ซึ่งปุ่มข้างหน้าเนี้ยจะอยู่ข้างๆ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน นะครับ ตอนนี้เราก็มาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ ไขออกแป๊บหนึ่ง รวดเร็วหน่อยนะฮะ ครับตัวนี้นะครับ เมาส์ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเฟรมนะครับตัวเมาส์นี่สามารถใช้ร่วมกับ อุปกรณ์ ของ GoPro ได้ ทุกอย่างนะครับเช่นคาดอกไม้เซลฟี่คาดหัวนะครับใช้ได้หมดนะครับเป็นเมาส์แบบเดิมนะครับ แต่ที่จะใช้ไม่ได้ก็น่าจะมีเรื่องของ housing นะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับพอถามกันมามากเหลือเกินว่า housing ใช้ได้ไหมแบตเตอรี่ใช้ได้ไหมตอบเลยว่าใช้กับรุ่นเก่าไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าดีไซน์เปลี่ยนไปนะครับอันนี้เราลองมาแกะดูตัวนี้จะเป็นเฟรมนะฮะการแกะ แงะขึ้นออกนะครับ ครับ ดัน เอาตัวกล้องออกมาจากเฟรม คือตัวเฟรม คือเพื่อไว้สำหรับติดกับยึดติดกับพวกเมาส์ต่างๆของทาง GoPro นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องนะครับหน้าตาของตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวขอซูมไปหน่อยละกันฮะจะได้เห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นช่อง เสียบแบตเตอรี่นะครับใส่แบตเตอรี่นะครับเวลาเปิดกด ตัวนี้นะฮะ ดันขึ้นมา ครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้ จะเป็นช่องของ เสียบชาร์จนะครับ เป็นพอร์ต ที่บอกว่าเป็นพอร์ต USB-C นะครับเรามาดูพอร์ตกันนะครับตัวนี้จะเป็นพอร์ต USB-C นะครับส่วนตัวบนนี้จะเป็นพอร์ต HDMI นะครับ mini HDMI ไว้พ่วงต่อกับ Output นะครับ นะฮะอันนี้เราค่อยมา อันนี้ก็คือปลดล็อก ตัวนี้แน่นอนครับ ตัวนี้กันน้ำ10 เมตรนะครับกันน้ำลึก10 เมตรนะตัวนี้ก็นะครับจะเป็นยางโอริงนะครับ ไว้ซีลกันน้ำนะเวลาปิดก็ปลดปิดนะครับแล้วก็ดัน นะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะฮะจะเป็นยางสังเกตดูจะเป็นยางโอริงนะฮะ ครับ ตัวนี้ครับปุ่มโหมดนะครับจากข้างหน้าย้ายมาอยู่ด้านข้างแล้วนะครับส่วนบน ตัวนี้เป็น ปุ่มชัตเตอร์ นะครับรับกดถ่ายตัวนี้ก็เป็นส่วนของหน้าจอนะฮะตอนนี้เรามาลองใส่แบตเตอรี่กัน นะครับแบตเตอรี่นะครับวิธีการใส่นะฮะอย่างนี้นะครับเสียบลงไปครับ กด ปิดฝานะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาลองเปิดเครื่องกันดู นะครับ ผมขอแกะ เรียบร้อย ตอนนี้ขอลองเปิดเครื่องก่อนนะครับเวลาเปิดเครื่องนะครับกดปุ่มโหมดนะครับ เรียบร้อยครับลองมาดู ครับ ก็จะเริ่ม ครับตัวนี้ก็จะเป็น interview นะฮะของกล้อง Hero 5 Black นะครับก็จะ สอนนะอันนี้เราก็เลือกเป็น อังกฤษ นะครับวันที่ก็จะเป็น เดือนวันปีนะฮะ เดือนนี้เดือน10นะครับ ครับ วันนี้วันที่9นะครับปี2016นะครับแล้วก็กด ตกลงนะครับ ตอนนี้เวลา ครับตอนนี้จะไปเลือกเป็น AM PM หรือเป็นแบบ24ชั่วโมงนะฮะส่วนใหญ่ผมชอบ24ชั่วโมงดูง่ายดีนะครับครับบ่าย 3นะฮะกดตกลง ครับ นี่ครับเราบอกว่า GPS on ไหมโอเคครับเราก็ลอง on นะฮะตอนนี้เราก็บอกว่าจะ Camera Tour ไหมก็คือ จะสอนนะฮะ เกี่ยวกับพวกโหมดปุ่มต่างๆนะครับฟังก์ชันต่างๆนะฮะ ส่วนตัวแล้วก็ ไม่เอาดีกว่านะครับข้ามไป skip Camera Tour นะฮะเรามาพูดกันถึงเลยโอเค Mobile App นะฮะนี่ นะครับ ตัวนี้ มาแล้วนี่ครับ จอ touch screen ได้นะฮะ ทำได้หมดนะครับ สะดวกง่าย มากเลยนะครับ ง่ายกว่ารุ่นเก่ามาก นะฮะ ส่วนโหมดใช้งานเหมือนเดิมนะครับอยากเปลี่ยนโหมดกดเป็นโหมด นะครับ เพราะว่าตัวนี้จากที่ผมลองมาเนี่ย touch screen ในน้ำ ไม่ได้นะครับดังนั้นคนที่เอาไปดำน้ำกีฬาทางน้ำอะไรเงี้ยครับเวลาหน้าจอเปียกอะไรเงี้ยจะกด touch screen ไม่ได้ดังนั้นต้องมาใช้ปุ่ม นี้แทนนะครับ ครับ นี่ลองกดถ่ายนะครับ photo ไม่มี SD card นะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ SD card เดี๋ยวมาดูรีวิวกันต่อนะครับ